สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดคือระบบสารสนเทศของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ซึ่งช่วยให้ผู้ยื่นคำขอสามารถพิมพ์ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวเลือกด้วยกัน กอไก่ เค เอส พี Center Service ขอไข่ เค เอส พี Self Service คอควาย Smart Self Smart Self เค เอส พี งองู Smart เค เอส พี สี่จุดศูนย์ จอจาน ครุสภา สี่จุดศูนย์ ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ก็จะต้องอาศัยความรู้ที่เป็นปัจจุบัน และก็ต้องมีความจำด้วยนะครับ คำถามไม่ได้ซับซ้อน แต่เน้นความรู้ใหม่แล้วก็ความจำ ฉะนั้นท่านใดที่เคยเข้าไปใช้บริการในระบบสารสนเทศของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ซึ่งเปิดให้เข้าไปตรวจสอบนะครับ หรือว่ายื่นในส่วนของใบประกอบแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยนะครับ ท่านก็จะตอบคำถามข้อนี้ได้เลย ถ้าท่าน ถ้าท่านจำในส่วนของชื่อระบบได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเข้าไปอย่างเดียวแต่ไม่เคยจำอะไรเลยนะครับ ถ้าเป็นระบบที่เราเคยใช้งานกันมาตั้งแต่นานๆเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นหน้าเว็บ อันนั้นจะเป็น จะเป็นระบบเดิมที่เขาใช้งานกันมาอยู่ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นระบบใหม่นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในยุคของท่านณัฐพลทีปสุวรรณนะครับ ในยุคที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้หารือกับทางคุรุสภานะครับ ในการที่จะจัดทำพวกระบบสารสนเทศต่างๆ ให้มันบริการนะครับ ผู้รับคำขอให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายนะครับ รวมถึงออกในส่วนของข้อบังคับให้สามารถนำใบประกอบวิชาชีพที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นไปใช้ในการยืนยันว่าสามารถใช้ประกอบเป็นหลักฐานการสมัครหรือการตรวจสอบอะไรต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายขึ้นมา มีมานานแล้วนะครับ ผมจำปีพศไม่ได้นะ แต่ถ้าท่านใดเคยเข้าไปใช้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าจะคุ้นๆกับชื่อของระบบตัวนี้นะครับ ก็ออกข่าวหนังสือพิมพ์ก็ออกนะครับ ข่าวของกระทรวงศึกษาธิการก็ออก รวมถึง ข่าวของสำนักติวเตอร์ต่างๆก็ออกหมดนะครับ ฉะนั้นท่านสามารถไปค้นหาข้อมูลเพื่อความมั่นใจของท่านได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเท่าที่ผมดูเนี่ยยังมีหลายท่านที่ยังตอบไม่ถูกนะครับ ซึ่งอาจจะไม่รู้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ผิด เพราะว่า เป็นการมาลองทำข้อสอบตัวนี้ดูนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ นั่นหมายความว่าท่านจะต้องไปรู้ข้อนี้ให้ได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะ แต่ว่า โอกาสของคำถามข้อนี้ที่จะไปปรากฏในข้อสอบจริงเนี่ยถามว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหน นะครับ ผมมองว่าน่าจะไม่ออก นะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็เป็น ห้าสิบห้าสิบ แล้วกันนะครับ ที่บอกอย่างนี้เพราะว่า ณ วันที่ที่คณะกรรมการกักตัวออกข้อสอบเนี่ย เขาจะจำชื่อพวกระบบพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ นะ แต่เราก็ทบทวนไปนะครับ เผื่อว่ามีคณะกรรมการออกข้อสอบนั้นถามเรื่องนี้พอดีเนี่ย โอ้โห ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ คุรุสภาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับสมาชิกสามัญทุกคนด้วย นะครับ ก็มีโอกาสออกนะครับ ห้าสิบห้าสิบ แล้วกันเนาะ นะครับ ฉะนั้นผมพูดแบบนี้นะครับ หลายท่านฟังแล้ว เอ้า แล้วเอามาถามทำไมนะครับ จริงๆการถาม นอกสนามสอบคือการถามเพื่อ อยากรู้ว่าท่านน่ะรู้ในเรื่องต่างๆที่เราถามหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านรู้ นะครับ แต่คนอื่นที่เป็นคู่แข่งของท่านไม่รู้ ใครจะได้เปรียบกว่ากัน อ่า ก็ ก็เป็นท่านแน่นอน แล้วถ้าบังเอิญมันไปอยู่ในข้อสอบพอดี ใครจะทำได้ครับ ก็เป็นท่านแน่นอน แต่ถ้ามันไม่อยู่จะเสียหายอะไรไหม ไม่เสียหายนะครับ ท่านก็มีความรู้ อีก นะครับ เวลาที่ใครถามก็สามารถแนะนำเขาได้ เห็นไหมครับ ความรู้ที่ท่านมีกับสิ่งที่เราเอามานำเสนอเนี่ย มันเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานจริงนะครับ แต่ว่าคณะกรรมการเขาจะไปเลือกคำถามข้อนี้ หรือตั้งคำถามในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า อันนั้นเป็นเรื่องของคณะกรรมการออกข้อสอบ มีใครรู้ไหมครับว่าคณะกรรมการจะออกข้อสอบอะไร นะครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่า ติวเตอร์สำนักไหนที่การันตีว่าข้อนี้ออกแน่นอน ข้อนั้นออกแน่นอน ก็ต้องถามเขานะครับว่า เขารู้ได้ยังไงนะครับ พูดแบบนี้ไม่ได้ อันนี้นะครับ ก็คือพยายามจะตั้ง สติให้กับท่านว่า ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ แต่คณะกรรมการออกข้อสอบเขาจะเป็นคนออก ถ้าผม ได้ไปออกข้อสอบแบบเนี้ย แล้วท่านมาติวกับผม แน่นอนครับ ผมจะเอาข้อสอบที่ผมเคยออกไปออกแน่นอน แต่ คณะกรรมการออกข้อสอบเรายังไม่รู้ชื่อเลยว่าเป็นใคร ฉะนั้นเราจะการันตีได้ยังไงว่าข้อนี้ออกแน่นอนนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าขำๆนะครับ นะสำหรับผมแล้วเนี่ยเท่าที่เคย อ่านหนังสือสอบมาเนี่ยไม่เคยเก็งนะครับว่าข้อไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับอ่านทั้งหมด นะครับทุกข้อมีน้ำหนักเท่ากัน ฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเรารู้เยอะผ่านประสบการณ์การทำข้อสอบมาเยอะแล้วเราจะไป ตอบคำถามในข้อสอบได้เยอะกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะผมผ่านมาแล้วนะครับ ในขณะข้อที่เราข้อที่เรารู้แต่คนอื่นไม่รู้ เราได้เปรียบนะครับอันนี้เป็น ทริคหรือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับท่านไม่ต้องเชื่อวิธีการของผมท่านมีวิธีการของท่านหรือจาก ได้เทคนิคจากที่ไหนมาก็ดำเนินการตามนั้นได้นะครับแต่อันนี้เป็นการบอกเล่าประสบการณ์เฉยๆนะครับ ถ้าท่านใดที่แบบว่าเออมันแปลกดีก็ลองเอาไปเป็นหลักคิดในการอ่านหนังสือหรือในการเตรียมตัวสอบก็ได้นะครับ คือคืออย่างนี้ผมจะมีมุมมองแปลกๆนะครับแล้วก็มักจะโดนคนอื่นด่าตลอดว่าไปคิดอะไรแบบนี้นะครับแต่ความคิดที่ผมคิด กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันมักจะสัมพันธ์กันเสมอนะครับฉะนั้นใครที่ เคยดูถูกเราว่าบ้าๆบอๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าณปัจจุบันเขาจะมองเรายังไงนะครับเพราะว่าผม ประสบความสำเร็จด้วยวิธีการที่มันเป็นวิธีการของผมเองนะครับ ฉะนั้นผมกล้าพูดในสิ่งที่มัน มันตรงๆมันจริงๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นเทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนคำตอบของข้อนี้นะครับถามว่าต้องตอบอะไรนะครับเป็นความจำเฉลยเลยแล้วกันครับ ต้องตอบว่า ข้อ ขอไข่ครับ เค เอส พี Self Service นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องของคำถามข้อนี้ เป็นชื่อระบบสารสนเทศของสำนักงานเลขาเลขาธิการคุรุสภานะครับ ชื่อว่า เค เอส พี Self Service ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับฉะนั้นครูภาษาอังกฤษถ้าฟังแล้วแนะนำได้นะครับ ก็เป็นแบบภาษาอังกฤษแบบ snake snake fish fish นะครับงูงูปลาปลา นะ ถ้าข้ออื่นนี่ ถ้าท่านไปเดาเนี่ยนะครับแสดงว่าท่านไม่รู้นะครับถ้าใครเดานี่คือไม่รู้ แต่ถ้าใครแบบมาปั๊บเห็นข้อขอไข่ใช่เลย อันนี้คือจำได้รู้จริง เคยใช้มาก่อน หรือคุ้นๆนะครับขอไข่แต่ถ้าใครแบบอืมคอควายก็น่าจะใช่งองูก็น่าจะใช่จอจานนี่เหรอวะ แบบนี้คือเดานะครับไม่ได้รู้จริงๆนะครับฉะนั้นไม่รู้ตอนนี้ดีกว่า ไปเข้าสู่สนามสอบแล้วบอกว่าไม่รู้นะครับฉะนั้นตอนนี้ท่านไม่รู้ถูกแล้วท่านจะได้รู้ว่ามันเป็นข้อไหนนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ยืนยันนะครับข้อขอไข่ เค เอส พี Self Service ยินดีกับทุกท่านที่ตอบคำถามข้อนี้ถูกต้องด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่ตอบไม่ถูกถ้าอยากถ้ายังมีความสงสัยอยู่นะครับก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลด้วยตัวท่านเองจากเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ ตาม เว็บที่เกี่ยวข้องกับ กระทรวงศึกษาธิการหรือเว็บที่เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการ หรือการศึกษาต่างๆเช่นครูวันดีอะไรพวกนี้นะครับเขาเผยแพร่ข้อมูลต่างๆให้กับสมาชิก ที่สนใจเกี่ยวกับการเป็นครูต่างๆได้ได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็ต้องขอ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่ให้บริการข้อมูลกับพวกเราทุกคนเลยนะครับถ้าไม่มีท่านเนี่ยบางครั้งเราก็มืดแปดด้านนะครับ นะ ข้อนี้นะครับยืนยันขอไข่ เค เอส พี Self Service นะครับ ระบบสารสนเทศของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาที่ให้คนเข้าไปดู เขาเรียกว่าใบประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วก็เอาไปใช้ในการยืนยันตัวตนยืนยันการมีหลักฐานต่างๆได้เช่นเดียวกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะครับเกิดขึ้นจาก ในยุคของท่านรัฐมนตรีณัฐพลทีพสุวรรณนะครับ นะ ก็ ในคลิปนี้นะครับอาจจะพูดผิดพลาดไปเยอะนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณที่ทุกท่านทนฟังมานะครับถ้าตรงไหนที่ผมพูดตรงหรือพูดความจริงเกินไปอาจจะไปกระทบใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะมันคือความจริงนะครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ